ต้องยอมรับว่า LOXLEY เนี่ยทำธุรกิจเยอะมากคุณผู้ชมถ้าจะให้ไล่เรียงนะไม่ว่าจะเป็นสารสนเทศเทคโนโลยีสารสนเทศบริการพลังงาน Network Solution Trading ธุรกิจพิเศษธุรกิจร่วมทุนต่างๆนะครับ แต่เดี๋ยวต้องถามคุณสุรสอย่างนี้ว่า ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของ LOXLEY เนี่ยอะไรเป็นตัวโดดเด่นในธุรกิจของกลุ่มเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องตอบอย่างนี้นะครับอย่างที่คุณแสบได้พูดนะถูกต้องนะครับธุรกิจของ LOXLEY เนี่ยถ้าทุกคนมองเข้าไปก็จะเห็นว่าเป็นธุรกิจที่หลากหลายมากนะครับจริงๆตั้งแต่ตอนปี 19 นะครับเราก็ได้มีการ reorganize บริษัทออกมานะครับจริงๆก็บอกว่า LOXLEY มีเมื่อก่อนเนี่ยบริษัทในเครือเยอะมากเลยนะครับ ที่เป็นลงทุนไว้เป็นบริษัทย่อยๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะแต่ว่าในปี 19 เองนะครับเราก็ได้มีการเรียกว่าจัดทัพใหม่นะครับที่ออกมาเป็น5 Service Business Group นะครับ 5 SBG ของเรานะครับที่เมื่อกี้คุณแสบได้พูดไปก็มีกลุ่ม IT นะครับกลุ่ม Service กลุ่ม Trading กลุ่ม Network Solution หรือที่ว่ากลุ่มที่เราเข้าไปประมูลงานราชการต่างๆนะครับแล้วก็กลุ่ม Energy นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าในแง่ของ LOXLEY ในตอนปี 19 เนี่ยอย่างที่เห็นอย่างที่คุณแสบได้โชว์กราฟเมื่อกี้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเรามีการขาดทุนอยู่ค่อนข้างเยอะมากในปี 19 นะครับแล้วเราก็ได้ค่อยๆพลิกกลับมาในปี 20 แล้วก็ 21 ที่กำลังอยู่ในปัจจุบันตอนนี้นะครับได้มีการจัดทัพได้มีการจัดธุรกิจที่เรียกว่าไม่สามารถทำกำไรให้เราได้นะครับและอีกส่วนหนึ่งคือว่าก่อนที่โควิดจะเกิดเนี่ยเราได้มีการจัดเรียกว่าจัดทัพบริษัทใหม่นะครับมีการ reorganize บริษัทมีการปรับเรื่องบุคลากรออกไปนะต้องบอกว่าจริงๆทำไมต่อปี 20 LOXLEY ถึงไม่ได้กระทบมากเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับโควิดนะครับตอนที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้มองว่าโควิดจะไม่มีเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะแต่ว่าในแง่ของเราตอนนั้นเรามองดูแล้วว่าธุรกิจของ LOXLEY เนื่องจากว่าเป็นธุรกิจที่ยาวนานกว่า 80 ปีมีความอุ้ยอ้ายอยู่ในตัวมันเองนะครับ การที่จะต้องพัฒนานะครับในเรื่องของระบบ IT ต่างๆเอาเรื่องของ IT ต่างๆเข้ามาช่วยให้ธุรกิจดำเนินการต่อไปได้นะครับเราก็เลยมีการจัด reorganization ช่วงนั้นช่วงใหญ่เลยนะครับก็จะมีข่าวจริงๆว่าเรา lay off พนักงานไปหลายร้อยคนเลยนะครับต้องบอกตัว LOXLEY มหาชนเองไม่ได้เป็นบริษัทที่ใหญ่มากนะครับแต่กลุ่มของเราค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรา ก็แผนที่เราจะ spin ก็เรียกว่า spin บริษัทลูกๆหรือหน่วยงานต่างๆออกไปในบริษัทลูกเนี่ยเราก็ได้ทำในปีนั้นขึ้นมานะครับต้องบอกว่าทำไมปี 20 ตัวเลขก็ดีขึ้นมาค่อนข้างส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ในปี 21 ในครึ่งแรกเนี่ยทาง LOXLEY ก็ยัง มีผลประกอบการที่ค่อนข้างดีอยู่นะครับ
กลับผมนะฮะเดี๋ยวผมสอบถาม อันนี้หมายความว่าตอนนี้จัดทัพธุรกิจเสร็จหมดแล้วถูกไหมครับแล้วก็การลดต้นทุนต่างๆเป็นไปได้ตามที่เราวางเป้าหมายเรียบร้อยแล้ว จากนี้ต่อไปกำลังจะเดินหน้าถูกไหมฮะหรือยังไงครับ
ใช่ครับเรากำลังเดินหน้าอยู่ใน Core 5 Business ของเราที่เรามองนะครับเมื่อก่อนเนี่ยหลายๆต้องบอกว่า LOXLEY เป็นบริษัทที่ต้องบอกมีชื่อเสียงในธุรกิจนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยหลายๆคนแล้วก็ต้องบอกว่า background ของ LOXLEY ก็เป็นบริษัทที่ทำ joint venture กับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทต่างชาติหรือบริษัทภายในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาชวนเราทำธุรกิจหลายๆแบบนะครับหลายๆอย่างซึ่งบางอย่างเราอาจจะไม่มีความชำนาญนะครับแล้วพอบางอย่างนี่ผมเห็นได้เลยอย่างบางอย่างบางธุรกิจที่ ผมยกตัวอย่างอย่างธุรกิจบางอันที่เกี่ยวข้องกับ ธุรกิจซ่อมรถยนต์นะฮะตอน ซ่อมสีรถยนต์เนี่ยต้องบอก LOXLEY ไม่ หลายคนคงไม่ทราบว่า LOXLEY เข้าไปทำธุรกิจนี้นะครับจริงเราร่วมทุนกับญี่ปุ่นนะครับเป็นบริษัทญี่ปุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างทำเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยและใหญ่โตมากในญี่ปุ่นนะครับแต่พอเป็นโควิดปั๊บเนี่ยเขาก็ไม่มาสามารถที่เราจะมา support เราได้นะครับหรือบางธุรกิจบางอย่างที่เราต้องใช้ expertise จากเมืองนอกเข้ามาแล้วยังไม่พร้อมที่จะทำเนี่ยเราก็ได้หยุดธุรกิจพวกนี้ออกไปนะครับก็ต้องบอกมีหลายหลายธุรกิจเลยนะครับส่วน cost saving เนี่ยตอนที่เราทำในปี 19เนี่ยเราทำไปได้ค่อนข้างดีนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งพอโควิดมาเนี่ยเราก็มีการรัดเข็มขัดเราต่อเพิ่มนะครับเพื่อ ให้บริษัทเราเดินต่อไปได้นะครับ
ครับผมอ่ะนะครับเราก็จะสังเกตเห็นได้นะครับอันนี้คือ6ทับที่เราจัดมาถูกไหมฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองดูครับคุณสุรสครับเราจะเห็นภาพได้ว่ามันก็จะเฉลี่ยกันถูกไหมจะไปหนักๆเนี่ยนะฮะก็ตัวของธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศนะอันนี้ผมเอาของปี63มานะครับนะฮะแล้วก็
ครับผม
อันนี้อาจจะเพิ่มขึ้นมาพอสมควรนะฮะ Network Solution Trading นะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าNetwork Solution นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Trading ก็มีความน่าสนใจอยู่โดยตลอดเช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าพูดถึงมันก็โตมาโดยตลอดนะฮะ61 62 63ถึงแม้ว่าสัดส่วนจะลดลงเพราะว่าตัวอื่นมันเพิ่มขึ้นนะครับผมอยากจะอย่างนี้ฮะคุณสุรวัฒน์ฮะวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเดินหน้าแต่ละสายธุรกิจดีกว่าเป็นอย่างไรแต่ผมอยากให้เรียงอย่างนี้ที่เราโฟกัสเยอะที่มันจะเป็นอนาคตของเราเนี่ยมันไล่เรียงมาเป็นแบบไหนอย่างไรครับคุณสุรวัฒน์ครับ
คือต้องบอกตอนนี้ในแง่ของเราเราได้เลือกไปแล้วนะครับว่าใน5สายธุรกิจนี้เป็นสิ่งที่เราจะเติบโตไปด้วยกับบริษัทนะครับในบางอย่างเนี่ยก็อย่างเพราะรายได้ที่เราดูตารางนี้คือรายได้รวมนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าคอนโซลไม่ใช่งบเดี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะดูลำบากนิดหนึ่งนะครับว่าในตัว LOXLEY จำกัดมหาชนเลยเนี่ย มีงานอะไรอยู่บ้างแล้วก็มีธุรกิจอะไรอยู่บ้างนะผมชี้แจงอย่างแรกนะครับธุรกิจสายอันหนึ่งอันที่อันหนึ่งเลยเนี่ยก็คือสายธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศ IT นะครับจริงๆในบริษัทแม่นะครับโดยใน LOXLEY เนี่ยนะครับตามแผนก็คือว่าเรามีบริษัทลูกที่ทำธุรกิจเรื่องนี้อยู่ 100% เลยนะครับคือบริษัท Loxbit นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้เนี่ยก็จะเป็นรายได้ของบริษัท Loxbit นะที่คอนโซลกลับมาที่แม่เพราะว่าแม่ถือ 100% นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นธุรกิจที่มีการเติบโตนะครับอย่างค่อนข้างมาเรื่อยๆนะครับเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้และกำไรให้ทาง LOXLEY อย่างดีนะครับส่วนธุรกิจบริการเนี่ยต้องบอกว่า ในช่วง2ปีนี้ธุรกิจบริการก็ต้องบอกว่าเป็นเนื่องจากโควิดเนี่ยเป็นธุรกิจที่ไม่ดีนะครับแต่เรามองว่าเรามีแผนที่ค่อนข้างชัดเจนที่จะเข้าไปในธุรกิจบริการบาง sector นะครับที่มีกำไรและเดินต่อไปได้นะต้องบอกว่า ผมจะมองว่าธุรกิจบริการเนี่ยจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องหลังจากอยากจะบอกว่าหมดโควิดนะครับแต่ว่าในเมื่อเราสามารถที่อยู่โควิดต่อไปได้แล้วมีวิธีที่อยู่ต่อมันไปได้เนี่ยธุรกิจบริการไม่ว่าจะเป็นสมมติธุรกิจโรงแรมร้านอาหารก็จะต้องเดินต่อไปนะครับ นี้ในส่วนของเราเนี่ยเราก็จะไปเสริมตรงนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่ง สายธุรกิจพลังงานเนี่ย ในส่วนนี้เมื่อก่อนเนี่ยเราก็มีเรื่องของผลิตการไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นโซล่าฟาร์มหรือต่างๆพวกนี้แต่พอเรามามองตอนหลังเราก็มามองว่าในแง่ของเราเนี่ย core business ของเราหรือจุดแข็งของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับเราก็เลยมองไปโฟกัสไป2จุดนะครับเรื่องของเราก็คือว่าเราไปโฟกัส on ที่สายส่งนะครับยังไงเนี่ย ส่วนที่ผมมองเนี่ยสายไฟฟ้าเนี่ยคงยังไม่ลอยมาบนอากาศเหมือนกับ โทรศัพท์มือถือนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเห็นเลยว่าโทรศัพท์บ้านตายไปแน่ๆแล้วนะครับแต่โทรศัพท์มือถือยังไปได้อย่างต่อเนื่องดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง support ของเรื่องของการใช้เสียงการโทรศัพท์เองหรือการใช้อินเทอร์เน็ตต่างๆพวกนี้เราก็ใช้เป็น wireless ซะส่วนใหญ่แล้วแต่เราไปมองว่ากลุ่มพลังงานเนี่ยยังไงเนี่ยไฟฟ้าคงยังไม่ลอยมายังไม่มีเทคโนโลยีที่เข้ามา replace สายไฟได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าการที่จะสร้างสายไฟต่อไปนะครับหรืออีกส่วนหนึ่งคือเรียกว่า
ครับ
substation นะสถานีไฟฟ้าย่อยเนี่ยก็ยังเป็นธุรกิจที่สามารถจะต่อเนื่องให้เราไปได้อย่างอีกในระยะยาวนะครับ
ผมขออนุญาตโฟกัสตัวนี้ เพราะว่าพลังงานเนี่ยตอนนี้คนมองภาพเป็นอนาคตทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็สัดส่วนรายได้ของเราเนี่ยถือว่ายังไม่ได้เยอะด้วยนะฮะผมถามอย่างนี้สายส่งเนี่ยจากที่รัฐบาล เขามีแผนในด้านของการลดการปล่อยคาร์บอนลงมานะฮะมันจะทำให้สายส่งเนี่ยมีการใช้มากขึ้นหรือเปล่าโดยเฉพาะ กลุ่มที่เป็นพวกพลังงานทดแทนทั้งหลายแหละมันจะต้องใช้สายส่งเพิ่มขึ้นไหมฮะหรืออาจจะต้องปรับ scale size หรืออะไรยังไงป่ะฮะที่เราจะต้องเข้าไปดำเนินการ
ที่คุณแต่พูดถูกต้องเลยนะครับเราคงต้องมองอย่างนี้นะครับว่าเราใช้พลังงานเพิ่มขึ้นทุกวัน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าพูดตรงๆอย่างสมมติอย่างเอาอย่างเรื่องรถไฟฟ้ามานะรถไฟฟ้ามาเนี่ย สมมุติว่าการใช้งานไฟฟ้าแต่ตามบ้านเอาอย่างผมพูดตามบ้านก่อนก็แล้วกันนะครับก็จะต้องมีการใช้มามากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเปลี่ยนสายไฟ เปลี่ยนหม้อแปลงเปลี่ยนต่างๆพวกนี้ซึ่งอันนี้พูดในสเกลที่เรียกว่า consumer ใช้กันอยู่นะครับแต่สมมุติถ้าเกิดบอกว่าในแง่ของตึกคอนโดนะครับหรือ office building ที่จะมีการใช้งานต่างๆพวกนี้ในแง่ของรถพลังงานรถไฟฟ้าต่างๆพวกนี้แล้วเนี่ยในแง่ของเราเราก็บอกว่าสายไฟพวกนั้นที่อาจจะตึกพวกนี้อาจจะสร้างมา 10-20 ปีแล้วนะมันอาจจะไม่เพียงพอในแง่สายส่งก็ต้องมีการเปลี่ยนแล้วนะรวมไปถึงการที่ถึงที่บอกที่คุณแจ๊คพูดในเรื่องของพลังงานทางเลือกต่างๆใช่เรามองว่าการพลังงานทางเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นโซล่าจะเป็น alternative ต่างๆ ต่างๆพวกนี้เนี่ยยังไงสร้างมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องหาสายส่งเพื่อเข้าไปอยู่ในเรียกว่า grid ของการไฟฟ้าให้ได้เพื่อส่ง กำลังไฟไปให้คนใช้ได้นะครับเราต้องมองว่าการใช้งานไฟฟ้าเนี่ยคงไม่ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของนโยบายรัฐบาลที่จะ support alternative energy ต่างๆหรือ clean energy ต่างๆจริงๆยังไงก็ต้องมีสายส่งมาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยมองว่านี่เป็นธุรกิจที่เราสามารถที่จะยั่งยืนต่อไปได้นะครับ
ครับ โอเคนะฮะผมขออีกนิดนึงในกลุ่มนี้เพราะว่าสำคัญนะฮะ เรามีจุดเด่นอะไรในการเข้าไปประมูลงานหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันมี
ต้องบอกว่างานสายส่งเป็นงานราชการซะส่วนใหญ่นะครับจริงๆก็พูดกันได้ว่ามี3หน่วยงานนะครับมี EGAT มีการไฟฟ้าภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงนะครับที่มีความจำเป็นตรงนี้นะครับต้องบอกจุดเด่นของเราก็คือว่าเรามีประสบการณ์นะครับเรามีซัพพลายเออร์ในมือนะครับแต่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราทำงานนี้มาค่อนข้างยาวนานมีชื่อเสียงในตลาดนะครับ
ครับผมโอเคชัดเจนอ่ะไปสายธุรกิจ
ที่
network ครับ
กับ network ก็ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่ทุกคนอาจจะมองว่า LOXLEY ที่จับฉ่ายนิดนึงนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นเราก็พยายามตอนนี้อย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนอาจจะบอกว่าทุกอย่างเข้าไปประมูลงานหมดเลยนะครับเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าใน2ปีที่ผ่านมานะครับ2ปี3ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราค่อนข้างจะเลือกมากเลยนะครับที่จะเข้าไปประมูลงานต่างๆนะครับเราจะเลือกเลยว่าจริงๆแล้วงานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ต้องเป็นสิ่งที่เราทำเป็นเรามี core เป็น core business ของเราจริงๆนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือต้องมองดูว่าจริงๆเป็นงานที่เราสามารถทำได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือบอกว่าเฮ้ยเป็นงานที่เราจะต่อเนื่องต่อยอดไปได้ด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากตอนนี้ที่เรามองนะครับไม่ใช่ว่าทำมาอันแล้วครั้งเดียวแล้วจบกันนะครับแต่ว่ามันต้องต่อเนื่องไปได้แล้วก็มองว่ามันจะเป็น support ที่จะหา recurring revenue ของ LOXLEY ต่อไปได้ครับ
คือมันจะเป็น recurring ด้วยถูกไหมฮะ
ควรจะเป็น recurring ในอนาคตครับเราสร้างบางอย่างขึ้นมาเสร็จปั๊บสิ่งที่เราต้องมองมากที่สุดก็คือ recurring ต่อไปในอนาคตคืออะไร
ครับจากกราฟนี้เนี่ยจากชาร์ตนี้เนี่ยจะเห็นภาพได้นะฮะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว growth เยอะมากเพราะมันเป็น growth ขนาดนั้นนะฮะ
เพราะว่าเป็นงานราชการทั้งนั้นนะครับพอเราได้มาทีงานหนึ่งเนี่ยหลัก500ล้านพันล้านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัวนี้เป็นอันหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นกลุ่มหนึ่งที่สวิงมากของ LOXLEY นะครับบางปีเราได้งานเยอะนะครับหรืองานหรือการที่จะ book รายได้เข้ามาแต่ละปีไม่เท่ากันนะงานราชการบางงานนี่อาจจะใช้เวลา4ปี5ปีนะมันจะมีตั้งแต่3เดือน9เดือนปีหนึ่งยันไป4ปี5ปีนะเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยรายได้เราจะค่อนข้างสวิงนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเรามีที่ใน LOXLEY เราใช้ศัพท์กันว่าเลยศัพท์เรียกว่า backlog นะครับอย่างที่ผมบอกตัวอย่างได้อย่างปี62มา63เนี่ยทำให้63รายได้เยอะเพราะเรามีงานใหญ่อยู่งานหนึ่งนะครับซึ่งรายได้เข้ามารายได้ งานใหญ่นี้มูลค่าประมาณเกือบ 4,000 ล้านนะครับเพราะนั้นเนี่ยงานมันเริ่มปี61มาเข้าส่วนหนึ่งปี62แต่หลักๆเลยมาเข้าในปี63นะครับ64ก็จะมีรายได้ของหน่วยงานนี้อยู่อาจจะเข้ามาน้อยนิดนึงนะครับแล้วก็จะปิดงานในปีหน้าแล้ว
ครับผมอ่ะนะครับ มองแนวโน้มเป็นยังไงตัวของ Network Solution เนี่ยรัฐบาลต้องใช้เยอะไหมหรือว่าเอกชนต้องใช้พวก Network Solution พวกนี้พอสมควรไหมฮะในอนาคต
อีกเยอะครับผมว่าในตอนนี้บอกว่าธุรกิจของสาย Network Solution ของเราเนี่ยคือ rely on หน่วยราชการแล้วก็รัฐวิสาหกิจเกือบ 100% เลยนะครับผมบอกว่าในแง่ของตรงนี้เนี่ยรัฐบาลก็มีการเร่งที่จะใช้งบต่างๆพวกนี้ไปนะครับที่จะเข้ามาประมูลงานนะครับอาจจะช่วงนี้อาจจะช้านิดนึงแต่ว่าตอนนี้ผมก็เห็นแล้วว่ารัฐบาลก็มีความพยายามที่จะ support ตรงนี้ออกไปนะให้ธุรกิจเดินขับเดินไปได้ครับ
ครับผมไปอีกหนึ่งธุรกิจอันนี้น่าสนใจคือมันเป็นตัวของเขาเรียกว่า เสถียรภาพมาโดยตลอดนะครับมี growth นิดๆนะฮะนั่นก็คือ trading ล่าสุดนี่ผมเห็นไปร่วมมือกับในฝั่งของ ธุรกิจที่เกี่ยวพันกับกัญชงกัญชาด้วยนะฮะ กระท่อมด้วยหรือไม่อย่างไรอยากให้อธิบายธุรกิจตรงนี้หน่อยฮะแล้วอนาคตจะเป็นอย่างไรครับรู้สึกตรงนี้ค่อนข้างที่จะคนสนใจพอสมควร
ได้ครับเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะกลุ่ม trading ของ LOXLEY เนี่ยเราแยกเป็น2ส่วนก่อนนะครับเป็น traditional trading ทั้ง2อันก็คืออันหนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มเคมีภัณฑ์นะครับที่เมื่อกี้คุณแสบถามผมเรื่องที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกัญชาและกัญชงดีกว่าตอนที่เราพูดว่ากัญชงดีกว่าพูดกัญชาไม่ได้ตอนนี้นะครับเราเข้าไปยุ่งในกัญชงนะในฐานะตัวแทนจำหน่ายให้กับทางบริษัท
คุณชง ค่ะ
NRF เขานะครับอันนี้ต้องบอกว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเราขายสินค้าอุปโภคบริโภคในใต้บริษัทชื่อว่า LOXLEY Trading นะครับกับบริษัทชื่อว่าสยามสมุทรวาริน2บริษัทนี้นะครับซึ่งทำขายสินค้าอุปโภคบริโภคกับสินค้าฮอริก้าเข้าตามร้านอาหารกับโรงแรมนะครับอันนี้กลับไปในกลุ่มเคมีภัณฑ์ก่อนกันแล้วกันนะครับกลุ่มเคมีภัณฑ์ของ LOXLEY เนี่ยก็จะเป็นขายเคมีในอุตสาหกรรมนะครับสิ่งที่เราเข้าไปร่วมกับ NRF เนี่ยจริงๆเรามองว่า กัญชงนะครับเป็นสินค้าอุตสาหกรรมชนิดหนึ่งนะครับถึงบอกว่าทำไม LOXLEY ไม่ได้เคยออกไปพูดเลยว่าจะทำอันโน้นอันนี้ขายนะครับเราเป็นตัวแทนซึ่งทางNIF เองเขาก็มี product ของเขานะครับที่จะเอาไปขายที่เป็นเรียกว่า to consumer ออกไปในแง่ของ LOXLEY เนี่ยเราจะรับน้ำมันกัญชงหรือผงกัญชงหรือต่างๆพวกนี้เพื่อเอาไปขายในอุตสาหกรรมเท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่า finish product หรือที่บอกว่าทุกคนบอกจะไปร่วมพัฒนาต่างๆพวกนี้เนี่ย LOXLEY เองไม่ได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็ผมก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเรื่องนี้ว่าเราใช้จุดแข็งของบริษัทเรานะครับคือตัว distribution channel ของเรานะครับแล้วก็ตัวลูกค้าฐานลูกค้าของเราที่เป็นรายใหญ่ทั้งนั้นที่ต้องการจะเอา เรียกว่าส่วนผสมกัญชงเนี่ยเข้าไปผลิตภัณฑ์เข้าไปดูใน industry ของเขาแล้วก็ เอาผลิตภัณฑ์ออกมา industry ไหนอาจจะเป็นเครื่องสำอางนะอาจจะเป็นอาหารนะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราขายอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เรามองอยู่นะครับอีกส่วนหนึ่งที่ผมบอกก็เป็นเรื่องของ trading เรื่องของ traditional trading ในเรื่องของขายสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับสินค้าหลักของเรามี3ตัวนะครับก็คือสินค้าใน ที่คนไทยใช้ประจำนะข้าวน้ำมันน้ำปลากะปินะครับอันนี้ก็เป็นธุรกิจหลักของเราเลยนี่ก็คือสิ่งที่เราทำมายาวนานแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นสิ่งที่เติบโตได้ด้วยนะครับ
ครับมอง growth เป็นยังไงฮะสายนี้เรามีการปรับปรุงจัดการแล้วก็มองอนาคตเป็นยังไงตัวนี้ฮะ
สายนี้ต้องบอกว่าในปี 63-64 เป็นสายเรียกว่า turnaround มากนะครับอย่างที่ผมบอกว่าในสายธุรกิจบริการ2ปีนี้เป็น2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสายเป็น
หุ้น
ธุรกิจที่ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าส่วน trading เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆก็คือเราลองประเมินตัวเองนะครับว่าเราใช้อะไรอยู่ที่บ้านเราใช้อะไรมากขึ้นนะครับwork from home ทำให้เราต้องใช้ซื้อข้าวกินข้าวที่บ้านมากขึ้นไหมนะใช้น้ำมันทำกับข้าวเองที่บ้านมากไหมนะต้องบอกว่า growth ในกลุ่มนี้เนี่ย ในปีนี้เนี่ยเห็นอย่างค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับว่ามีการ growth อย่างค่อนข้างสูงมาก นะครับ
กลับผมอ่ะนะครับซึ่งตัวนี้เวลาเราทำเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นภาพอยู่เนาะว่า คือ ภาพของเราเนี่ยนั่นก็คือว่า ก็ขยายลายธุรกิจสินค้าไปถูกไหมฮะแต่ต้องเป็นสินค้าที่ดีแล้วก็พยายามขยายช่องทาง
ใช่ครับ
trading ให้มันเพิ่มขึ้นด้วยมี
ใช่ครับตอนนี้ก็
ออนไลน์หน่อยไหมฮะผมอยากรู้จังเลยว่าการกระจายสินค้าอะไรพวกนี้เนี่ยเราเป็น traditional อย่างเดียวหรือว่ายังมีเทคโนโลยีอะไรมาเสริมด้วยไหมครับหรือไงครับ
คือตัวของเราเนี่ยเนื่องจากว่าต้องบอกว่า LOXLEY เองไม่ได้ขายตรงเข้ากับสู่เรียกว่าประชาชนทั่วไปนะครับเรายังขายเข้าไปที่เรียกว่า traditional trade ไม่ว่าจะเป็นร้านโชห่วยต่างๆพวกนี้หรือไม่ก็เข้าไปใน modern trade ไม่ว่าจะเป็น Big C Metro Lotus นะรวมไปถึงตัว convenience store ต่างๆนะครับอันนี้ก็คือช่องทางหลักของเราทำไมถึงบอกว่าเมื่อกี้ถามเรื่องออนไลน์นะครับตอนนี้การซื้อสินค้าบริโภคออนไลน์เนี่ยเริ่มมีบ้างแล้วนะครับเริ่มมีขึ้นบ้างแล้วนะครับแต่ความสะดวกของเราที่จะออกไปซื้อต่างๆที่ร้านสะดวกซื้อของเรา แล้วก็หรือซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนี่ยยังมีอยู่ค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นในบางอย่างเนี่ยการที่จะสั่งออนไลน์เนี่ยอาจจะยังไม่คุ้มนะครับเนื่องจากมูลค่าของบางอย่างเนี่ยถูกมากนะครับ อย่างน้ำปลาขวดหนึ่งไม่กี่สิบบาทจะซื้อออนไลน์ได้ซื้อได้แต่สงสัยแต่ค่าขนส่งคนจะกินหมด
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำไมเรายังมองว่าตรงนี้เนี่ยเรา ยังใช้เรียกว่าเป็น traditional การขนส่งเข้าไปในโกดังของ ลูกค้าเราอย่างเดียวก่อนตรงนี้
ครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปแล้วเนี่ยในเส้นทางของ LOXLEY จากนี้เนี่ยในการมอง growth ของเราเรามอง growth ของเราเป็นแบบไหนอย่างไรครับ
เรามอง growth ว่าจะ growth อยู่ใน5ธุรกิจกลุ่มนี้นะครับต้องบอกใน growth บางอย่างเนี่ยจะมาก จะน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปีนะครับในแง่ของเรานะครับผมบอกว่า growth เนี่ยผมว่าสมมติว่าปีหน้าธุรกิจกลับมาเนี่ยผมว่า growth ในกลุ่ม service เราเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเติบโตอยู่ค่อนข้างมากนะครับแต่ในแง่ของ split ของแต่ต่างๆเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมคิดว่ามันก็จะเริ่มนิ่งขึ้นเรื่อยๆนะนี่เป็นสิ่งที่อยากจะ ให้ทุกคนทราบนะครับว่าตัว LOXLEY เองเนี่ยจะพยายามทำไม่ให้มีรายได้นะกับสวิงขึ้นมาลงมากขึ้นขนาดนี้
ครับผมนะฮะไปอีกหนึ่งเรื่องและตัวนี้มันเป็นตัว growth เยอะอยู่แล้วแหละนะครับผมขอสอบถามความคืบหน้าหน่อยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ของ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ชนะเรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะ LOXLEY G-Tech นะฮะ
ครับผม
ซึ่งแน่นอนว่าเขาให้สลากจ่ายเงินให้กับเรา ผมรู้สึกว่าจ่ายแล้วใช่ไหมเดือนสิงหาคม
จ่ายมาแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
ประมาณเท่าไหร่ฮะ 1,600 ล้าน
1,600 ล้านครับ 1,650 ล้านครับ
ครับผมแต่ว่าในฝั่งของ LOXLEY ก็จะ book ตามสัดส่วนรายได้สัดส่วนการถือหุ้นใน LOXLEY
ใช่ครับ
ก็ประมาณสัก30กว่า35
30 กว่าเปอร์เซ็นต์ถูกต้องครับต้องให้ท่านผู้ฟังนะเข้าใจจริงว่าตัวบริษัทชื่อ LOXLEY G-Tech ก็จริงนะครับแต่ LOXLEY ถือหุ้นอยู่แค่ประมาณ 35% แค่นั้นเอง
ครับ
นะครับเพราะมีผู้ลงทุนอื่นที่ร่วมอยู่ด้วยนะครับต้องบอกว่าเรื่องของศาลก็จบแล้วนะครับทาง เราก็มีการประนีประนอมเรื่องดอกเบี้ยไป นะครับซึ่งดอกเบี้ยก็จะทยอยจ่ายตามที่แจ้งให้ทุกคนทราบอยู่แล้วทางกองสลากก็จะจ่ายเงินต้นมาเรียบร้อยนะแล้วก็จะทยอยจ่ายดอกเบี้ยทั้งหมดเนี่ยภายใน สิ้นปีหน้านะครับ
ครับผมอันนี้ book เป็นอะไรฮะ กำไรพิเศษนะครับ
เป็นรายได้ครับต้องเป็นรายได้พิเศษ
อ๋อ book เป็นรายได้ใช่ไหมครับ
เข้าที่บริษัทลูกครับ
โอเคนะฮะก็คือ book เป็นรายได้แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วมันก็จะลงมาในฝั่งของการ
มันก็จะลงมาที่ LOXLEY ครับเป็นรายได้ อื่นครับ
ครับผมแต่มันยังไม่จบถูกไหมฮะเพราะว่าเรายังจะได้ดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปทุกเดือนที่เขาจะจ่าย
ใช่ครับดอกเบี้ยก็จะออกมาเป็นใน4 quarter นะครับอย่างที่ผมบอกก็จะจบภายในสิ้นปีหน้านะครับ
รวมๆประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ดอกเบี้ยก็คือ444ล้านครับจำได้เลยครับตัวเลขสวยครับ
444 ล้านแต่จะทยอยจ่าย
ทยอยจ่ายเป็น quarter ไปครับ quarter ละ111ล้านบาท
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ LOXLEY จะได้ตอนนี้นั่นก็คือว่าการดำเนินธุรกิจแล้วก็ตัวของกำไรพิเศษจากตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ
ครับผมโอเค ผมอยากอย่างนี้คุณจิมมีคำถามไหม
ค่ะ ในส่วนของ LOXLEY เองเนี่ย จากนี้ไปค่ะ หลายท่านก็อยากทราบค่ะว่าจากนี้ไปในส่วนของโมเดลของเรานี่คือการเติบโตแบบ คือเติบโตขึ้นไปเลยใช่ไหมคะหรือยังไง
ผมว่าในแง่การเติบโตของเราคงอาจจะไม่ได้มองว่าอย่างนั้นนะครับแต่เราอยากจะเติบโตแบบยั่งยืนนะครับต้องบอกว่ารายได้ของเราก็เติบโตขึ้นมาปีละสัก500ล้าน 1,000 ล้านตลอดเวลามันก็จะบอกว่าขึ้นลงในเกี่ยวกับการบุ๊กรายได้นะครับ ของงานที่เราได้รับมานะแต่ในแง่ของเรามองเนี่ยก็น่าจะเป็นเรียกว่าหา steady income ให้ได้ดีกว่านะครับแต่นี้บอกว่าจะมีอะไรอ่ะจะมีโครงการต่างๆเข้ามาเพื่อทำให้ธุรกิจมันหวือหวาหรือรายได้มันหวือหวาก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่นี่คือ nature ของบริษัท LOXLEY อยู่แล้วนะครับเพราะบางทีเรามีงานใหญ่เข้ามาซึ่งผมว่าในปีหน้าเนี่ยผมก็เห็นเลยว่าผมก็เริ่มเห็นภาพแล้วล่ะว่าผมมีงานใหญ่ๆที่ของราชการที่ต้องเข้ามานะครับซึ่งจะทำให้เรามีธุรกิจต่อเนื่องไปอีกอย่างน้อยๆ3ปี4ปีนะครับงานราชการนะครับเราก็ยังกลับเข้าไปดูอย่างค่อนข้างชัดเจนอยู่ตอนนี้นะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีอะไรที่เราจะสามารถเข้าไปทำได้ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะในช่วงที่เหลือนี้คาดว่าจะมีงานราชการออกมาแบบประมูลสักเท่าไหร่อย่างไรคะมูลค่าและเราคาดหวังได้งานเนี้ยเท่าไหร่อย่างไรคะ
คืออย่างบอกก็ต้องทุกปีนะครับซึ่งบอกว่า LOXLEY ก็จะมีงานที่ว่าเป็น backlog เนี่ยปีหนึ่งประมาณสัก10,000 ล้านนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่างบประมาณของราชการก็จะเริ่มในเดือนตุลานะครับส่วนใหญ่แล้วราชการไทยก็เริ่มเดือนตุลาเพราะฉะนั้นเนี่ยการประมูลก็จะเริ่มตามมาตอนนี้ไปสิ่งที่เราได้มาจากเดือนตุลาปีที่แล้วนะครับปี63มาถึงกันยาปีนี้เนี่ยก็จะไปเข้าเป็น backlog ของ LOXLEY เพื่อทำงานในปีหน้านะครับอันนี้บอกว่านี่เป็น cycle ของธุรกิจของการประมูลของ LOXLEY ที่จะมาเรื่อยๆนะครับ ทำไมถึงบอกว่าบางทีเราเห็นว่ารายได้ LOXLEY ใน Q3 Q4 จะกระโดดนะก็เพราะว่างานราชการเองว่า cycle มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วที่จะปิดว่าภายใน Q4 รายได้จะกระโดดขึ้นมาเรา book รายได้เยอะต่างๆพวกนี้ไปนะ ทางฝ่ายจัดการก็พยายามจะวางแผนเพื่อให้รายได้ในส่วนของ LOXLEY เนี่ยเข้ามาอย่างค่อนข้างนิ่งจะบอกว่ามีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดไหมผมตอบตรงว่าในแง่ของ LOXLEY เนี่ยคงไม่ได้มองอย่างนั้นนะผมมองว่าเป็นการเติบโตอย่างยั่งยืนดีกว่าแล้วก็ให้มองว่าเรามีรายได้เนี่ยฐานรายได้เรามีตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ธุรกิจต่างๆที่เราพยายามเอาออกเป็นบริษัทลูก spin off ออกไปเนี่ยพยายามจะสร้างให้เขา มีเสถียรภาพแล้วก็ ดำเนินธุรกิจด้วยตัวเองได้ค่อนข้างอย่างดีแล้วก็จะได้มีผลปันผลตอบมาให้กับทางบริษัทแม่อย่างค่อนข้างจะต่อเนื่องนะครับ
ครับส่วนหนึ่งที่ผมจะต้องถามบริษัททุกบริษัทเวลาผ่านโควิดมาตรงนี้ครับเพราะได้มีการจัดการมาเรียบร้อยแล้วซึ่ง LOXLEY เราก็ได้มีการจัดการมาก่อนหน้านั้นผมถามแนวโน้มในส่วนของ Margin ไม่ว่าจะเป็น Gross Margin Net Margin มีโอกาสในการเพิ่มขึ้นได้ใช่ไหมครับหรือยังไงครับในมุมมอง
ต้องบอกว่าเราต้อง ทำให้มันขึ้นมาให้ได้นะครับส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือการ control cost ค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกว่าช่วงโควิดเนี่ยก็ทำให้เราเรียนรู้ในบางอย่างเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องอยู่กับมันยังไงนะครับเรามีค่าใช้จ่ายกับมันยังไงรวมไปถึงว่าจริงๆแล้วเราอาจจะต้องกลับมามอง revisit ตัวเราเองบริษัทเราเองจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรา สิ่งที่เรามีมาเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นสิ่งเรียกว่า luxury ไหมนะครับหรือเราบอกว่าเราอยู่แค่นี้เราทำงานได้ มีจากเมื่อก่อนมีพนักงาน100คนตอนนี้อาจทำงานด้วยพนักงานแค่60คนได้ต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้เราก็ ต้องมา revisit นะครับแล้วก็มาลงแผน strategy ต่างๆว่าเราจะอยู่กับโลกนี้หรืออยู่กับการทำธุรกิจที่มีโควิดอยู่กับเราต่อไปผมคงมองว่าโควิดคงไม่ได้แบบว่าอยู่ดีหายไปเลยนะครับแต่มันก็คงจะทำยังไงให้เราอยู่กับมันไปได้นะครับแล้วก็เข้าใจว่า จะทำธุรกิจกันยังไง
ครับผมอ่ะนะฮะโอ้โหวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ได้คุยกันนะครับแล้วก็เห็นภาพของธุรกิจชัดเจนนะครับขอบพระคุณมากครับคุณสุรสครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ